สวัสดีครับวันนี้ผมซันนะคะวันนี้จะมารีวิวเลนส์ Canon นะครับ
แพนเค้กอ่า
ครับ
เป็นเลนส์แพนเค้กที่หลายๆคนเรียกว่าแพนเค้กนะครับ เป็นเลนส์ Canon สี่สิบ มิลนะครับ ขนาดหน้าเลนส์ห้าสิบสอง นี่ เป็นเลนส์ fix นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ F ต่ำสุดที่ สองจุดแปด นะครับ นี่ F สองจุดแปด STM นะครับ
เอ ทีเอ็ม
เป็นเลนส์ของ Canon นี่ครับ เป็นไงครับ บาง เบาเช่นเคยครับ วันนี้ผมมาใส่อยู่ในกับกล้องฟิล์มนะครับ นะครับ เป็นเลนส์มือสองอีกเช่นเคยนะครับ ตัวนี้ผมซื้อมาในราคา สองพันห้าร้อย บาทครับ ไม่แพงครับ เอามาให้รีวิวให้เพื่อนๆดู ว่าคุณภาพมันต่างกับ Canon ห้าสิบ fix ที่เป็น เอฟ หนึ่งจุดแปด มากน้อยแค่ไหน แต่จากที่ผมลองแล้วก็
ดีนะครับ
นิดนึงครับ ละลายเหมือนกันครับ
คมไหม
ละลาย คมเหมือนกันครับตัวนี้
คมกิ๊บเหมือนอาจารย์คมกิ๊บเลยครับ
เช่นเคยครับ เหมือนอาจารย์คมกิฟตัวนี้คมนะครับ เป็น เอฟ สองจุดแปด แต่มันจะละลายไม่เท่า เอฟ หนึ่งจุดแปด เอฟ หนึ่งจุดแปด จะละลายค่อนข้างมาก ตัวนี้ละลายเหมือนกันแต่น้อยกว่านิดนึง แต่สำหรับคนที่ชอบที่ยังอยากเห็นฉากเบื้องหลังที่ยังพอดูรู้เรื่อง ยังไม่ละลายจนเกินไปจนมองไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยครับ ตัวนี้แนะนำและบางเบานะครับ
บางเบาหอบแห้งนะครับ
ผอมแห้ง บางเบาผอมแห้งไปเลยครับ
หอบแห้ง
ตัวนี้นี่ครับ เมาส์เหล็กเช่นเคยครับตัวนี้
ทำไม เหมือนคนเลยครับไม่ได้กินอะไรไม่ได้กินอะไรมานานเลยครับ
เหมือนคนเลย ใช่ครับ บางผอมไปเลย นี่
ผอมแห้ง
สวยนะครับ ผมได้มามือสองในสภาพที่ค่อนข้างดี คือคนเก่าเขาใช้แล้วเขาดูแล แต่เขาทิ้งพวกกล่องพวกอะไรไปแล้วหาไม่เจอครับ ก็ลองถ่ายแล้วก็รีวิวให้เพื่อนๆดู เป็นเลนส์อีกตัวนึงครับที่แนะนำว่าของมันต้องมีครับ
ใช่ใครๆก็น่าจะมีกันทั้งหมดเลยครับ
ใครๆก็น่าจะมี
แต่แต่ถ้าใครไม่มีก็ลองซื้อมาได้นะครับคมมากเลยนะครับคมกิ๊บเหมือนอาจารย์คมกิ๊บเลยครับ
ถูกต้องครับ ตัวนี้มีระบบ auto focus และ manual focus เหมือนกันนะครับ เพื่อนๆเลือกใช้ได้เลยว่าจะใช้ auto หรือ manual จริงๆหลักๆผมก็ใช้ทั้ง auto และ manual นะครับ แต่ถ้าเน้นเร็วและไวก็ auto เลยครับ นี่
วันนี้พ่อไม่รี
เป็นไงครับ โฟกัสเงียบและไว
พ่อไม่รีวิววันนี้
นี่ครับ เงียบและไว อีกตัวหนึ่งที่แนะนำเลยนะครับ พออยู่กับ body Canon หกร้อย ดี แล้ว เล็กไปเลยครับ
ค่อนค่อนข้างบอบบางนะครับ
บางไปเลยครับ เทียบจากตัวอื่นๆที่ผมรีวิวมา ตัวนี้บางมากครับ เขามีชื่อของเขาอยู่ครับ ตัวนี้ว่าเลนส์แพนเค้ก มันเหมือนขนมแพนเค้กครับ
ใช่ครับที่บอกไปนะครับ
นี่ครับ บาง
เขาเรียกว่าอีกแบบหนึ่งว่าอะไรปะ
เบา ก็เนี่ยแพนเค้ก
ต้องอีกแบบหนึ่งมีปะ
ก็ Canon สี่สิบ
อืม
สี่สิบ เอ็ม
ครับ
นะครับ บางมาก กินได้เลย
<coughs> บางขอบแห้งอะ
พี่ลองดู ถ้าจะกินไปเลยครับเนี่ย บางมาก เทียบกับมือดิ อือหือ เล็กมากและบางมากครับ เทียบกับมือสั้นๆ ก็ไม่มีอะไรมากครับสำหรับเลนส์ตัวนี้ ผมก็ลองถ่ายมาเรียบร้อยแล้วเช่นกัน ก็เดี๋ยวลงคลิปไปให้เพื่อนๆดูเกี่ยวกับภาพที่ได้จากเลนส์ตัวนี้ เหมือนเดิมเช่นเคยครับ ก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์
กดแชร์กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะครับ
กดซับสไครบ์ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมี
มีคลิปคลิปรีวิวต่อนะครับ
เลนส์ดีๆแล้วเราจะมารีวิวเลนส์ มือสอง มือหนึ่ง ให้เพื่อนๆชมอีกเช่นเคย บาย
บาย